สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม วันนี้อากาศดีครับ ฝนไม่ตก นายครูเอว่าเมื่อวานฝนตก
ตกที่นิคม
นี่ยันนี่ไม่ตกเฉยเลย
ตกหนักเลยน้ำท่วมตรง
เอ้า
ลานจอด
โอ้ โอ้พระเอกบ้านกรวดหายหน้าหายตาไปกี่วันนี่ ฮะ
หกวัน
หกวัน
หกวันครับ
หายไปไหนมา
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
พักฟื้นสามวันแล้วก็ทำงานสองวัน
ทำงานอยู่ไหน
ไปตัดต้นมันให้อาครับ
ตัดต้นมัน
ครับ
โอ
ไม่มีคนตัดต้นมันให้
้ โนนี่ แล้วเป็นยังไงบ้างไปฉีดเข็มสองเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง
นอนตลอดเลยครับ
ฮะ
นอนสามวันติดกันเลยครับ
เป็นยังไง
มันง่วงตลอดนะเวลากินยาแก้ปวด
ร้อนร้อนหนาวหนาวไหม
ไม่ครับ
ไม่บ่
ครับ
ไม่เป็นไข้บ่
แต่ว่าพออากาศร้อนมันหงุดหงิดยังไงไม่รู้อะครับ
หงุดหงิดเลย
ครับ
โอ้
แล้วก็วันนั้นพอฟื้นเสร็จก็ไปเทลูกลังกับเซมิม้
นี่ โอ
สายเจ็ด
เอฟ ซี ถามหาพระเอกใหญ่เลยครับ พระเอกเป็นไงบ้าง
มือไปแบบนี้เลยไม่มีแรงเลยอะ
ผมว่าแล้วผมว่ามันต้องไม่สบายแน่แหละ เพราะว่าเมื่อวานพี่มิมก็เรียบร้อยไปแล้วครับ คนหนึ่ง
สามวันติดกันเลยอ่ะพอที่นี่ขนาดเดินมาอัวเตี้ยมันหอบหอบเหนื่อยเหนื่อยยังไงไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
ครับเหนื่อยเร็ว
อัดยาพาราไปกี่เม็ด
อัดไปจนหมดอ่ะ
บอ
ครับ
เฮ้ย เอ็งกินยาหมดหรือยัง
ยังครับ
ดีขึ้นไหม
เหลืออีกแผงหนึ่งก็มี
ไหน เออ เฮ้ย ไม่ดีขึ้นดีขึ้นนี่
หายเลย
เออ ไม่มีเลย เอ๊ะเจ๋วนี่หายแล้ว มันเริ่มหายแล้วเด้
หายแล้วครับ
หมดหมดไปแผงหนึ่งแล้วบ่
หมดไปแผงหนึ่งนะ
เลยแผงหนึ่ง
เหลืออีกเหลืออีกสองไอแผงหนึ่งกับสี่เมตร
ไม่ วันนั้นวันนั้นที่ซื้อมาน่ะ หมด หมดยัง
ยังยังเหลืออีก
เหลือใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ถึงสิบห้าวันใช่ไหม ยังไม่หมดที่เขาบอกใช่ไหม
ครับ
หมดนั้นน่าจะหายเลย
หมดนั้นหายเลยครับ
โอ้ ดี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 โอ้ยานี่ดีมากเลย
กินเรื่อยๆนะนี่ผมเช้ากิน
ฮะ
แล้วก็เย็นก็กิน
เออ ดูเป็น เป็นไหนเนี่ย เป็นกลาก วันนั้นซื้อยาเม็ด มาให้กินน่ะ
ผู้รู้อย่างนี้ซื้อยากินดีกว่ายาทานั่นนี่
เออ ไหนดูข้างหลังดิเปิดดูข้างหลังดิ
ยาทาปุ๊บพอทีนี้ ยาทามันก็อันนี้อ่ะ
นี่เห็นไหม เออ มันยุบแล้วเด้ มันยุบแล้ว
มันไม่มี
อืม
ยุบแล้ว
ดีมากเลย
กินเรื่อยๆ
เออ ไม่คันด้วยตอนนี้
เมื่อไอ ตอนตอนเอายาทามามันทาไปปุ๊บ พออากาศมันคึ้มๆมันก็คันนี่แหละ
มันก็คันอีกใช่ไหม
ครับแต่พอกินยาเม็ดไปกินยากินไปมันไม่รู้สึกคันเลยนะ
คัน เออ กินยาเม็ดนะ
แล้วทีนี้ไปอาบน้ำไปส่องกระจกดู อ๋อทำไมตรงนี้มันเริ่มยุบเริ่มยุบ
เริ่มเริ่มหายบ่
ครับ
แต่ยานี้เขาให้เคี้ยวใช่ไหม
ครับค่อยเขียว
อืมคมไหม
ผม
อืม
แล้วมันกลิ่นออกจมูกเลยแม่
กินออกจมูกเลย
เตะจมูกเลย
วันนี้มารถอะไรมารถใครนี่
มารถอะ
ไอ
มารถย่าจะไปตลาด
ไอไทเกอร์หายไปไหน ไทเกอร์หายไปไหน
ไทเกอร์ อยู่
อยู่บ้าน
โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลไหน
ก็ร้านซ่อมไง
เป็นไร
<laughs> มันในนี้ ท่อมันขาด
เพราะมันขาด
เมื่อวานขี่ไปนู่นแหละ
เนี่ย
แล้วท่อมันขาด
<laughs> โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาล ร้านซ่อมอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างนะ
ครับ
โอ้
เมื่อ มันขั้นเนี่ยนะเป็นมุมมานบ่
บอกว่ามันเป็นกากเกลื่อน
ไอ้ กากเกลื่อนไหมครับ
เอามันก็คือขั้น
เอาก็ขั้นตัวเนาะ
ขั้นตัวเวลาช่วงหน้าฝนหน้าอหย่างนี่นะ
มันซื้อยา
แต่หน้าแดดบ่เป็นหยังดอก
มันเป็นตัวเลยแม่เต็มหลังเต็มข้อ ซื้อยามาทา
แล้วเมื่อวานผมตัดต้นมันผมถอดเสื้อเลย
นี่
อาอาแกบอกว่าให้ถอดเสื้อเลยมันจะได้ฆ่าเชื้อไปด้วยไหม
โอ้
ก็เลยถอดเสื้อ
ตัดต้นมันใคร
ตัดต้นมันอาลังครับ
อาลังที่ไหน
อยู่สังเวียนไก่
อ๋อ
ที่หนึ่งแล้วก็อยู่บ้านละหอ เสร็จหมดแล้วนี่
เขาคนมั่ง
กลเสร็จแล้ว
เออ
ครับมื้อนี้แหละว่าสิปลูก
ปลูกวันนี้ป่ะ
มือเดียวกันแล้ว ครับ
กี่ไร่
ก็อยู่สังเวียนไก่มันสองไร่กว่าแล้วก็อยู่นู่นไร่กว่ากว่า
อืม ได้ตันเท่าไหร่
ไม่รู้ครับแกเป็นคนไปขายแกให้เขาเหมา ขุดเอาไปขายเองไหม
อ๋อ ให้เขาเหมา
ครับ แต่ผมไม่รู้เรื่องหรอกผมแค่ไปตัดต้นตัดอะไรให้แค่นั้น
เอ็งไปตัดต้นกับใคร
ไปตัดสองคน
หึ
ลูกชายแก
นี่
ครับ
ตัดสองคน
ครับ
โอ้
ไม่ถึงวันเสร็จ ครึ่งวันเสร็จ
ครึ่งวันเสร็จเลย ตัดกับมัดบ่
ครับตัดด้วยแล้วก็มัดด้วยไอ้สวนอยู่สังเวียนไก่นี่ตัดทิ้ง ต้นมันไม่ได้ต้นมันปวกกินหมดไหม เกือบทั้งสวนน่ะ
อืม นี่ครับมาแล้ว
ก็ มาแล้วครับ
วัยรุ่น
เอฟ ซี ถามหาอู้ไปดู
พระเอกบ้านกรวด
มีแต่คนถามหาเลย
หายหน้าหายตาเลย
พระเอกไปไหน
<laughs>
อุตส่าห์นิมนต์พระไว้แล้วไหม <laughs> แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่คนอื่นเป็นไข้หนาวสั่นนะ
เอ็งกินยาบ่กินยาดักบ่
กินยาดักครับ
กี่เม็ด
ก็กลับมาตอนที่กลับมาจากฉีดผมกินดักไปสามเม็ดอ่ะ
โอ้ย สุดพอเลยไหม
ไม่เป็นไร
เป็นพ่อแต่ไม่เป็นไรแหละ พี่มิมแกไม่ได้กินดักมั้ง
เช้ามาแต่แต่เช้ามามันมันไม่มีแรงแขนมันอ่อนแล้วก็ เวลาเดินนิดนิดหน่อยหน่อยมันเมื่อยไหม
อืม
เหนื่อยเร็วอ่ะรู้สึกว่าเหนื่อยเร็วอ่ะ
อันนี้ไปตลาดมาหรือยัง
ยังครับ
ไปซื้ออะไร
ไปซื้อข้าวต้มให้ย่า
ข้าวต้ม
ครับแล้วก็ซื้อปลาทูเค็ม
ข้าวต้มแบบไหนวะ
แล้วก็ย่าก็ จะทำ ไว้ให้อา
นี่มาแล้วพระเอกบ้านกรวด หายหน้าหายตาไปกี่วันเนี่ย
ไปหกวัน
หายไปหกวันเลยครับโอ้
วันนี้ก็ยังไม่ว่างเดี๋ยว
นึกว่าสมสารซะแล้ว <laughs> ว่าจะไปดูอยู่
<laughs>
ว่าจะไปดูอยู่เป็นยังไงเนาะ ฉีดยามานี่ อาการเป็นยังไงบ้าง ไอเราล่ะเราเป็นไรไหม เราตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้วตื่นแต่ตีห้าแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็น
ยา
ไว้เถอะ
เราไม่เป็นไรหรอกมัน แอลกอฮอล์ซึมเนาะ
แอลกอฮอล์หมดไงแปลว่าเข้าตัวใครก็ได้อะเข้าใกล้ใครก็ได้
เออ
เพราะมันเป็นแอลกอฮอล์ไง
โอ้ยเต้มันนอนนี่เลยวันนั้นนะ
นอนนี่เลยนี่
กลับมาดึกมากเมื่อคืน
พากันไปไหนอ่ะ
ไปสุรินทร์
แล้วผมไปตลาดก่อนนะครับ
เออ
เขาพากันไปไหนเมื่อคืน
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้กากเกลื่อนหายดีแล้วนี่ ดีขึ้นเยอะเลย
รอกว่าเดิมเลยที่นี่
เออ
เดี๋ยวเหลือแต่ตัดผม
ยอดเลย โอ้ เห็นไหม รอกว่าเดิมมันวะ <laughs> อีวัยรุ่นนี่ เดี๋ยว วันนี้ก็ น่าจะได้พ่นสีอีกครับเกือบเสร็จแล้วครับ หลังจากเมื่อวานรื้อออกแล้วก็วันนี้ก็จะพ่น นี่ครับ โอ้พ่นมันเร็วกว่าทาดิ รู้อย่างนี้ให้ บอยกับ ต่อแต้มพ่นแล้ววันก่อนนะ แล้วก็เปลืองสีด้วยทาน่ะ อันนี้ดูอ่ะ จานชูพากันพ่นเมื่อวานครับ เร็วมากเลยแป๊บเดียวเอง วันนี้ไปเรียนบ่
วันนี้ไปเรียน
เรียนที่ไหน
บุรีรัมย์
เอาไหนไป
เอาเก๋งไป
เอาไปสับยางก่อนเด้อ
จับยางที่ไหน
เดี๋ยวเอาไปสับให้ก็ได้
รถตู้แม่ขับยังไม่เก่งเล คันมันใหญ่ลูก
เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ ขอตัวไป อาบน้ำก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ